ถ้าหรือจริงๆแล้วโยรุกับโซว่ามันเป็นพี่น้องกันวะ
I'll fight everybody.
นะมันโกนคิ้วเหมือนกันเลย
โอ้ คนกันคิ้วนี่คือเป็นพี่น้องกันทั้งประเทศเลยเพื่อไอ้เหี้ย
โอ้
ตอนให้แม่งทิ้งทุกลำ
แล้วเก็บตันให้เป็นเดี๋ยว เจมเบอร์มันโดน มันโดนโดนมันก็ไปแล้ว บอกกูลูกคนเดียว
แล้วกูพ่อมันก็ได้พี่ชาย
เอาดิ
โอ้ยหมา
หูยหมาว่ะ
หมาไอ้หมา
เป็นรูปแมวแล้วเว้ยความจริงอ่ะ
เออจริงๆมันเป็นแมวเลย
เออ
มันเป็นแมวตรงไหนวะ
อย่าทำอย่างนี้ยิงหมาด้วย
หมา
อย่างนี้บอกแมวเลย
เอาตั้งชื่อทีมได้ยังเราจะไปแข่ง
สปินเนอร์
สปินเนอร์ไม่เอาไอ้เหี้ยเอาไปโยนทิ้ง
เต่างอยอีสปอร์ต
Match found.
ถ้าสมมุติว่าแบบเราเล่นเก่งจริงๆอ่ะแล้วเราไปแข่งแล้วเราได้ใช้ชื่อเต่างอยมึงว่าเราจะโดนลิขสิทธิ์จากจินตลาม
เฮ้ยเต่างอยมันจดลิขสิทธิ์จะคำไม่ได้ดิวะเต่างอยคือเหี้ยอะไรกูยังไม่รู้เลยเนี่ย
เอออะไรคือเต่างอยวะ
ไรไรไร ทำกันได้ไร ไอ้สัส
อ๋อโคตรเหี้ยเลย
เดี๋ยวไปเล่นดูเอวเด็ดขาด
ไม่มีมันวับกลับไปแล้ว
กูเริ่มเมาแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยไม่ค่อยรู้ skill ด้วยเนี่ย โอ้
มันเมนคิวจอยแบบไหนวะไม่รู้ skill
skill ฝั่งนู้นดิไม่ใช่ skill ฝั่งนี้ เขาไม่รู้เสียงว่าแบบนี้คือมัน warp มาหรือ warp กลับไง
มันวับกลับถ้าเสียงแบบนั้น
ถ้าเสียงวับมามันจะพิวพิว ถ้าเสียงวับกลับมันจะ เออถ้าพิวพิวคือเข้ามา
โอเค
เหี้ยอะไรวะ
มันจะมีพิวกับพิวพิว
เออยูยูยูโนอยู่นะเข้าใจอยู่นะ
โอ้อันนี้เรนาเป็นญี่ปุ่นภาคไหนครับ
อยู่เจแปนนะ เจแปนนิดนะ
เป็นเป็นญี่ปุ่นจังหวัดอะไรครับ
เกนนะเกนนะ
อันนี้นี่เป็นวิธีพูดภาษาญี่ปุ่นภาคกลางนะครับ ถ้าถ้าถ้าเป็นภาคใต้นี่จะเป็นโอไฮโยเย็ดแม่หัวดอ
อาริกาโตเด้อ
อาริกาโตเด้อ
Shock dart. Shock dart.
Spike planted.
Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, all the good, fill my head full of every
Last player standing. One enemy.
Pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong. I won't stop to the top, so you better back off and get lost. I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south. I be spreading out, call it word of mouth. Can't put me down, I be getting loud. You can have your doubts, not what I'm about. I just own loud, it be raining now, I keep making sound, go another round, bitch I'm legend bound, can't stop me now.
วิ่งไป
It's you and me.
โอ้ยสบายนะเฮ้ยเดี๋ยว
Last player standing.
ซ้ายขวาเลยนะขวาเลยกันเฮ้ยหลังเลย
ดูแล้วมันไม่น่าเกี่ยวกับเมนบอร์ดอย่างลบเหรออย่างลบบังคับ
ดูหาเลข
วิทยาศาสตร์ไปสาระไม่ใช่
One enemy remaining.
I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit. Ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, 'cause my boss is a jerk, and I'm not even that
ไอ้เหี้ย
I need a change in my life. I feel alive and there's nothing that makes me happy. Hold my beer for a minute. I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning all.
Spike down.
And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living.
One enemy remaining.
I need a big swing, home runs I'm hitting and I'll never look back. Moving on till I get it
กูอยากโดนด่าแต่เว้ยถ้าไม่จะด่ากูแล้วด่าพี่ด้วยไอ้เหี้ย
คอนเลยวะได้เล่นแต่ฟันทอมเลยปะ
เอเอมา
ตอนนี้พี่แดงอะไรละ
ยิงหัวไปแล้วไม่ตายลงมาพี่ก็
อะไรนะแฮปแอร์แล้วก็ได้ปะใช่ปะไม่รู้
พี่เจอพี่เจอ
One enemy remaining.
แอร์มันจะเป็นเอเมอรัลเขียวไงเขียวแล้วไปม่วงเราค่อยไปเอ้ยเขียวแล้วไปน้ำเงิน
เร็ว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 เอ็ดเอ็ดอยู่ได้พี่
แอร์
โอ้เรียกกดเลยหน้าจะ
ช่วยช่วยช่วย
Player standing. One enemy remaining.
เฮเว่นเฮเว่นอาบี
โอ้ยเฮียกูไม่ได้เอ็นอีกแล้ว
ติดแท็บได้ไงวะ
Last player standing. One enemy remaining.
ติดสวย
I gotta make it in this life. Whatever makes me happy, know I'm doing things right.
One enemy remaining.
Summer on a goose and Sprite, or find a nightclub for the end of the night.
I took care of it.
And we all got dreams, we all want things. But what you
Remember,
gonna do for it? How you gonna move for it?
no one wants to die
What you gonna be?
But you don't always get what you
And do you believe we can do anything?